มีเพื่อนอยู่ใน Facebook นะคะ ที่ ออกกำลังกายเหมือนกัน เขาอยู่ที่อังกฤษเนาะเขาถามว่า hang bar ตัวเนี้ยออกกำลังกายด้วยตัวเนี้ย มันได้ลดส่วนไหนมั่งนะ มันได้ต้นแขนนะคะ ที่แข็งแรงเนาะเพราะว่าแขนเราอะจะต้องไป hang อยู่กับ ตัวบาร์นี้นะคะ น้ำหนักของเราทั้งนั้นเลยที่เราดึงขึ้นดึงลงเนาะมันก็จะได้ตรงช่วงนี้นะคะ ทุกคน นะได้ตรงช่วงนี้นะ แหว่งเข้ามาละสองข้างนะมันจะได้ตรงช่วงนี้แต่ก่อนเหมือนคนท้องนะสี่เดือนห้าเดือนนะคะแล้วก็จะได้ตรงช่วงต้นขานะเพราะต้นขามันต้องคอยเหนียวขึ้นเหนียวขาเราขึ้นอ่ะเออเหนียวขาที่เราคัดกันไว้อ่ะนะเท้าที่เราคัดกันไว้ดึงขึ้นดึงลงนะตรงช่วงเอวนี่แหละมันจะดึงขึ้นดึงลง ตัวแขนเนี่ยเป็นตัวต้านไว้ ต้านน้ำหนักเราไว้นะมันจะได้ตรงนี้นะทุกคน ถ้า ถ้าใครน้ำหนักเยอะ เราไม่รู้นะว่าจะดึงน้ำหนักตัวเองขึ้นไหมเนาะแต่ อันดับแรกเลยคือสามีบอกว่าถ้าเธอจะมาเล่นตัวนี้เนาะ เธอจะต้องเล่นดัมเบลก่อนนะเล่นดัมเบลให้แขนเธอแข็งแรงนะแล้วก็เล่นดัมเบลตัวนี้นะคะตัวยกน้ำหนักตัวนี้เนาะแกยกซื้อมาให้เราโดยเฉพาะนะคะ เนี่ยตัวนี้นะคะ เล่นให้แขนแข็งแรงก่อนนะพอแขนเราแข็งแรงนะคะทุกคน เราถึงจะมาเล่นตัวนี้ได้นะถ้าเราไปเล่นเลยทุกคน อักเสบค่ะเจ็บและอักเสบหัวไหล่เจ็บและอักเสบเราเคยนะตอนเรามาอเมริกาใหม่ๆเราขึ้นโหนเลยค่ะนะเวลาเราคุยวิดีโอคอลกับแฟน เอ่อแฟนเขาจะเล่นตัวนี้นะแต่ก่อนเป็นแฟนเขาจะเล่นตัวนี้แล้วเขาก็จะให้เราดูว่าเขาเล่นอะไรบ้าง แล้วทีเนี้ยเราคิดว่าอุ้ยมึงเล่นได้กูก็เล่นได้พอเรามาแค่นั้นละทุกคนโอ้ยเจ็บไปหมดเลยตรงเนี้ยนะตรงหน้าอกของเราเจ็บไปหมดเลย แล้วทีเนี้ยเราก็ฝึกเรื่อยๆก็คือเล่นดัมเบลสามีจะซื้อไอ้ตัวที่ยกน้ำหนักตัวที่เราให้ดูเมื่อกี้อะ ให้เล่นก่อนนะค่อยมาเล่นตัวนี้แกจะไม่ยอมให้เล่นเลยนะเออแล้วพอเรามาเริ่มเล่นอะไรแกว่าเออเธอเล่นได้ละแต่ว่าเธอจะต้องไปเล่นดัมเบลให้แขนเธอแข็งแรงก่อนนะ ก็อย่าพึ่งนะคะถ้าใครยังไม่ได้ทันเล่นดัมเบลนะเพราะว่าแขนของเราเนี่ยข้อแขนสำคัญนะคะซึ่งเราจะต้องมาจับบาร์ตัวนี้ให้มันแน่นนะแล้วทีเนี้ย มันจะต้องต้านน้ำหนักของเรานะต้านน้ำหนักของเราดึงน้ำหนักของเราขึ้นมาตัวนี้นะคะทุกคนนะอาจจะทำให้ช่วงไหล่เราเนี่ยเคล็ดได้ข้อแขนเราเคล็ดอักเสบได้ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้นะคะไม่ได้เล่นง่ายๆบางคนบอกว่าไปลองเล่นแล้วเล่นไม่ได้ดึงน้ำหนักตัวเองไม่ขึ้นนะคุณจะได้รู้ว่าน้ำหนักคุณเยอะมากแค่ไหนทำไมคุณดึงน้ำหนักขึ้นไม่ขึ้นเออตรงนี้นะคะบางคนไม่รู้เทคนิคนะว่า จะต้องไปเล่นดัมเบลก่อนให้แขนเราน่ะแข็งแรงนะเออบางคนเห็นโอ้คนอื่นเล่นได้กูก็เล่นได้ในเมื่อกูก็ออกกำลังกายเหมือนนั้นแต่ออกคนละท่านะทุกคนนะถ้าใครจะเล่น plank bar ตัวนี้นะ บอกไว้เลยว่า ข้อมือคุณต้องแข็งแรงนะ แล้วแขนช่วงหัวไหล่ต้องแข็งแรงเพราะว่าคุณจะต้องดึงน้ำหนักทั้งตัวของคุณอะ น้ำหนักที่คุณมีเท่าไหร่คุณจะต้องดึงขึ้นมานะดึงขึ้นมาให้หัวเข่ามันพับขึ้นนะหัวเข่าด้านหลังอะมันพับขึ้นมานะทุกคนอย่างที่เราเล่นเออนะ แต่ก่อนอะเราดึงขึ้นไม่พับหรอกสามีบอกไม่ผ่าน เธอไม่เอาหัวเข่าพับเธอต้องเอาหัวเข่าพับถึงจะผ่านเพราะว่าน้ำหนักทั้งตัวของเธอมันจะขึ้นมา ข้อมือเธอต้องแข็งแรง หัวไหล่ตรงเนี้ยช่วงต่อหัวไหล่เธอต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นไปเล่นดัมเบลก่อนนะ ไปเล่นดัมเบลที่ฉันซื้อมาให้ไปเล่นไอตัว อ่าตัว ตัวน้ำหนักยกตัวเนี้ยตัวบาร์ตัวเนี้ยนะไปเล่นมันก่อนนะเออเมื่อไหร่ที่เธอ เล่นแล้ว นับห้านับสิบนับสิบห้านับยี่สิบนะเธอค่อยมาเล่นตัวนี้ ตรงเนี้ยก็เล่นทีละห้า ห้าครั้งสองเซตหรือว่าสิบครั้งหนึ่งเซตนะตัวนี้เออจะมีจังหวะของมันเออนะทุกคนตอนนี้เราเล่นได้สิบครั้งสามเซตนะคะทุกคนแต่ก่อนเราจะเล่นได้แค่ อ่าสิบกว่าสิบกว่าครั้งเออเซตกว่าๆนะหรือสองเซตกว่าๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ thank you.